안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆ LE SSERAFIM กันนะครับล่าสุดนี้เนี่ยสาวๆ LE SSERAFIM ได้รับคำชื่นชมอย่างมากมายเลยจากชาวเนติเซนเกาหลีรวมไปถึงสไตลิสต์ของ LE SSERAFIM ด้วยนะครับหลังจากที่ได้ขึ้นร่วมงานของมหาวิทยาลัยในเทศกาลดนตรีของมหาวิทยาลัยยอนเซนะครับที่ประเทศเกาหลีใต้โดยในงานครั้งนี้เนี่ย LE SSERAFIM ก็ได้เข้าร่วมนะครับแถมยังเป็นงานเทศกาลดนตรีมหาวิทยาลัยครั้งแรกเลยที่ LE SSERAFIM นั้นเนี่ยได้ขึ้นแสดงบนเวทีนะครับการไปครั้งนี้ของ LE SSERAFIM นั้นแฟนๆเนี่ยคาดหวังแล้วก็รอคอยกันเป็นอย่างมากแถมที่สำคัญเนี่ยได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยบนการแสดงซึ่งในการไปร่วมงานเทศกาลดนตรีของมหาวิทยาลัยยอนเซครั้งนี้นะครับก็มีศิลปินมากมายหลายคนเลยที่ได้ขึ้นร่วมแสดงหนึ่งในนั้นก็มี LE SSERAFIM นั่นเองนะครับที่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปอีกหนึ่งวงเลยที่ได้ขึ้นแสดงในงานเทศกาลครั้งนี้แฟนๆเนี่ยชื่นชมการแสดงของสาวๆ LE SSERAFIM กันเป็นอย่างมากเลยแถมยังกรี๊ดให้แบบสุดเสียงเลยจริงๆนะครับได้รับคำชื่นชมมากมายเลยแต่ว่าอีกหนึ่งอย่างนั้นนอกจากการแสดงที่ดีมากๆแล้วของ LE SSERAFIM ก็ยังมีสไตลิสต์นะครับรวมไปถึง costume ของ LE SSERAFIM ที่ได้รับคำชื่นชมแล้วก็กำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยในตอนนี้เพราะว่าชุดของสาวๆนะครับได้มีการนำเอาสินค้าของทางมหาวิทยาลัยยอนเซนั้นเนี่ยมีการมารีเมคใหม่แล้วก็นำความเป็นแฟชั่นเนี่ยเข้าไปผสมผสานเข้ากับชุดหรือว่าเสื้อผ้าสินค้าของมหาวิทยาลัยแล้วก็ออกแบบมาเนี่ยเป็นเสื้อผ้าของ LE SSERAFIM ในการขึ้นแสดงครั้งนี้ทุกอย่างเนี่ยทำออกมา create ใหม่หมดเลยแล้วก็ลงตัวมากๆแถมยังเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นที่ดูน่าใส่ตามมากๆเลยนะครับเด็กๆในมหาวิทยาลัยเนี่ยเมื่อเห็นแล้วก็อยากนำมาใส่ตามเลยแล้วก็อยากให้มหาวิทยาลัยนั้นประยุกต์ความเป็นแฟชั่นเนี่ยเข้าไปผสมผสานกับสินค้าของทางมหาวิทยาลัยแบบที่ LE SSERAFIM แล้วก็สไตลิสต์ทำนะครับซึ่งเสื้อผ้าแต่ละอย่างที่ทางสไตลิสต์แล้วทำออกมาเป็น costume ของสาวๆในวันนี้ในการขึ้นแสดงเนี่ยบอกเลยว่าสวยงามไม่บอกเนี่ยไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นสินค้าของทางมหาวิทยาลัยยอนเซมาก่อนก่อนที่จะนำมาเป็นเสื้อผ้าของสาวๆ LE SSERAFIM สินค้าต่างๆของทางมหาวิทยาลัยนะครับมีทั้งเสื้อยืดเสื้อแต่ละอย่างก็มีการปักชื่อมีการสกรีนชื่อของมหาวิทยาลัยรวมไปถึงตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยลงไปนะครับแต่ว่าทางสไตลิสต์นั้นเนี่ยนำมา adapt ใหม่นำมา make ใหม่นะครับบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆน่าใส่ตามมากๆมีความแฟชั่นสุดๆไปเลยรูปภาพแต่ละรูปของสาวๆที่ใส่เสื้อของมหาวิทยาลัยที่นำมา adapt เป็นสินค้าแฟชั่นใหม่นะครับบอกเลยว่าเป็นที่พูดถึงแล้วก็กำลังเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดียของทางประเทศเกาหลีใต้ในตอนนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพของสมาชิกคนไหนก็ตามที่สวมเสื้อผ้าที่ทำมาจากโลโก้หรือว่าสินค้าของมหาวิทยาลัยนั้นเนี่ยชาวเน็ตต่างพูดถึงแล้วก็ชื่นชมกันเป็นอย่างมากเลยจริงๆที่สาวๆใส่ในการขึ้นแสดงในงานเทศกาลดนตรีของมหาวิทยาลัยพวกเธอใส่ใจมากเลยจริงๆบางคนก็บอกว่าสวยจนอยากจะใส่ตามถึงแม้ว่าจะไม่ได้เรียนที่นี่ก็ตามแต่ว่าอยากให้ทำออกมาขายมากๆและก็ยังมีนะครับที่ชมไปทางสไตลิสต์เนี่ยบอกว่าสไตลิสต์ของเขาเก่งแล้วก็คิดมาดีมากๆเป็นการโปรโมท LE SSERAFIM และยังเป็นการโปรโมทมหาลัยที่สำคัญนั้น สาวๆก็ยังใส่เสื้อผ้าเหล่านี้ของมหาวิทยาลัยที่นำขึ้นไปแสดงบนเวทีของมหาวิทยาลัย นี่คือสิ่งที่ดีมากๆ และพวกเขาใส่ใจกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ เรียกได้ว่าดังเรียกได้ว่า LE SSERAFIM ในตอนนี้นั้นได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมากเลยนะครับ ชาวเกาหลีหลังจากที่ตกหลุมรักไปแล้วเนี่ยก็ต่างรักแล้วก็เอ็นดู LE SSERAFIM กันเพิ่มมากขึ้นไปอีก นอกจากนั้นนะครับสไตลิสต์ก็ยังได้รับคำชื่นชมไปด้วยว่านี่คือการทำงานที่ดีมากๆ สิ่งที่สไตลิสต์ควรทำคือทำชุดเสื้อผ้าออกมาให้สาวๆนะให้สาวๆหรือศิลปินที่สวมใส่นั้นได้รับคำชื่นชม และนี่คือสิ่งที่สไตลิสต์นั้นควรได้รับคำชื่นชมเช่นเดียวกัน ถือได้ว่าได้รับคำชมไปทั้ง LE SSERAFIM แล้วก็สไตลิสต์เลยนะครับ งานนี้เนี่ยสาวๆปังมากเลยจริงๆ หากใครได้เห็นรูปเสื้อผ้าแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับกับการนำเอาเสื้อผ้าหรือว่าสินค้าของมหาวิทยาลัย มาประยุกต์มา adapt make ใหม่นะครับให้เป็นเสื้อผ้าสุดแฟชั่น ให้กับศิลปินอย่าง LE SSERAFIM ใส่ในการขึ้นแสดงครั้งนี้เนี่ยก็มาพูดคุยกันได้เลยสำหรับเรานั้นเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเสื้อผ้าแต่ละตัวนั้นทำออกมาใหม่ได้สวยงามแล้วก็น่าใส่มากๆเลยจริงๆ ต้องชื่นชมทางสาวๆ LE SSERAFIM ที่เต็มที่กับการทำงานและแล้วก็ present เสื้อผ้ารวมไปถึงการแสดงบนเวทีออกมาได้ดีมากๆ และก็ต้องชื่นชมทาง costume stylist ด้วยนะครับที่สามารถนำเอาเสื้อผ้าเหล่านี้มาประยุกต์จนได้รับคำชื่นชมไปอย่างมากมายขนาดนี้ หลังจากนี้ไปเนี่ยมารอดูกันดีกว่านะครับว่า LE SSERAFIM นั้นจะได้รับคำชื่นชมหรือว่าถูกพูดถึงอะไรแบบนี้อีกหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆในตอนนี้ใกล้จะถึงการ comeback อีกครั้งของ LE SSERAFIM แล้ว ยังไงก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับสาวๆ LE SSERAFIM กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.